วันนี้แนะนำรถเข้าใหม่เป็นในส่วนของตัว Vios 1.5 Entry นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจกำลังหารถที่ อึดถึกทนนะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะพี่นะ เป็นตัว Vios 1.5 Entry รถปี 20 นะ เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทนะ เครดิตดีพี่ออกรถ0บาทแน่นอนนะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาท ผ่อนที่เริ่มต้น 6,000 กว่าบาทนะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ตัว Vios Entry คันนี้นะ ติดต่อปอนทออโต้ 0917245699 ด้านในจะเป็นในส่วนของเบาะผ้า และเครื่องเสียงวิทยุจากศูนย์โดยตรง และเป็นล้อแม็กกระทะแต่ครอบด้วย Android พี่ๆท่านไหนอยากทดลองขับติดต่อปอนมาได้เลยนะ ใครหารถใช้งานอยู่นะพี่นะ แล้วถือว่าค่าบำรุงถูกมากนะพี่นะ Vios เป็นรถที่มีประสิทธิภาพในการขับที่ดี ช่วงล่างดี Maintenance ก็ถูก พี่ๆท่านไหนสนใจ Vios 1.5 Entry นะ เรามีให้พี่เลือกหลายคันเลย ไมล์เริ่มต้นที่หลักหมื่น ถ้าดูไมล์หลักหมื่นนะ สนใจรีบจับจองกันนะ ไมล์หลักหมื่นมีมาไม่เยอะนะพี่นะ นอกนั้นไมล์หลักแสนหมดเลย ย้ำอีกทีหนึ่ง Vios เครื่อง 1.5 Entry รถปี 20 เลขไมล์หลักหมื่น คันนี้ไมล์ 98,000 ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท เครดิตดีพี่ออกรถ0บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถนะพี่นะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้พี่อีก 1 ปีหรือ 10,000 กิโล ผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นที่ 6,000 บาท และถ้าเป็นคันด้านข้างนะพี่นะ จะเป็นตัว 1.5 ตัวมิด คันนี้มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ แล้ว Daytime แบบ LED แล้วมีไฟด้านข้างเป็น LED พร้อมไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะ เคียงข้างกันเลย ราคาอยู่ที่ 389,000 บาท แต่คันนี้เลขไมล์160,000รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี รับประกันโครงสร้างแน่นอน ไม่มีชนหนักและไม่เคยพลิกคว่ำรถหน่วยงานปลดระวาง ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทถึง 7,000 เครดิตดีออกรถ0บาทเช่นเดียวกัน พี่ๆท่านไหนชอบในตัว Vios นะพี่นะ ได้ในเรื่องของความอึดและถึกและทนและ maintenance ถูก ค่าบำรุงนี้บอกเลยว่าถูกมาก แล้วยังใช้งานได้ดี เหลี่ยมรถ คมชัดอยู่ครบ สีเดิม โครงสร้างเดิม รับประกันเลย มีให้เลือก 2 รุ่น 1.5 Entry 359,000 บาท 1.5 ตัวมิด 389,000 บาท ทั้ง 2 รุ่น ออกรถ 0 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,000 สนใจ Vios ติดต่อปอนทออโต้ 0917245699